สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับดิฉันนางสาว Ubonrat Jumnongsuk ค่ะ พิธีกรประจำฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ และวันนี้นะคะเราก็มาพบกันที่ฐานที่สามนะคะ ฐานการทำน้ำหมักชีวภาพค่ะ และก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับวิทยากรประจำฐานกันก่อนค่ะ ว่าเป็นใครกันบ้างค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ฐานการทำน้ำหมักชีวภาพนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับวิทยากรของเรานะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอให้วิทยากรทั้งสองท่านนะคะ ช่วยแนะนำตัวกันก่อนได้ไหมคะว่าชื่ออะไรบ้างค่ะ
สวัสดีค่ะครูยาค่ะ นางสาวรัตนาพรสมบูรณ์ ครูประจำฐานการเรียนรู้การทำน้ำหมักชีวภาพค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูไก่ นางสุธารัตน์ชัยสิทธิ์ ครูผู้สอนคนพิการ กศนอำเภอแสวงหาค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะให้ครูไก่นะคะ ช่วยแนะนำอุปกรณ์หน่อยนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ อุปกรณ์ของเราก็คือ หนึ่ง เป็นน้ำจากแหล่งธรรมชาติจากในคลองในบึงนะคะ ที่เราใช้ทำน้ำหมักค่ะ สอง น้ำปลาค่ะ สาม ไข่ไก่นะคะ สี่ ผงชูรส ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ตามท้องตลาดค่ะ ห้า กะปินะคะ ตามท้องตลาดที่เรามีขายค่ะ แล้วก็ภาชนะที่เราใช้คือถ้วยกับช้อนสำหรับคนนะคะ ค่ะ
อันนี้ก็อุปกรณ์ของเราก็จะมีประมาณนี้ใช่ไหมคะครูไก่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ คุณครูประจำฐานพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ขอให้คุณครูนะคะ ช่วยสาธิตวิธีการทำได้เลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำส่วนผสมนะคะ วิธีการทำนะคะ ว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีอะไรบ้างนะคะ ตอกไข่ไก่ค่ะ สามฟองนะคะ แล้วก็กะปิค่ะ ครึ่งช้อนนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ
นี่นะคะ
ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรสนะคะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาค่ะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะตีนะคะให้เข้ากันนะคะ หมดก่อนนะคะ บี้ก่อนนะ
บี้ให้กะปิละลาย
ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ค่ะ คราวนี้เราก็สังเกตดูนะคะ ให้ส่วนผสมมันเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ อ่าค่ะ พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็นำมาใส่น้ำนะคะ ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ เราก็ใส่ สามช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ เราก็เขย่านะคะ
ค่ะ นี่ก็เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่คุณครูประจำฐานได้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะครูยาคะแล้วเอ่อเราจะต้องใช้เวลากี่วันนะคะ
ค่ะ เราก็ทิ้งไว้นะคะ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ แล้วเราก็นำไปตากแดด แล้วเราก็ต้องหมั่นนะคะ หมั่นเขาเรียกว่าเขย่าค่ะ กลับนะคะ
หนึ่งวันประมาณกี่ครั้งคะ
ครั้งหนึ่งค่ะ พอแล้วค่ะ
วันละครั้งก็พอแล้วนะคะค่ะค่ะครูไก่คะแล้วอย่างวิธีการนำไปใช้นะคะเราต้องใช้อัตราส่วนยังไงบ้างคะ
ค่ะ
อ๋อ อ่า เราก็ต้องรอให้น้ำหมักเนี่ยเป็นสีแดงก่อน พอเป็นสีแดงแล้ว เราก็ใช้ผสมกับน้ำ สิบ ซีซี ต่อ หนึ่ง ลิตร ใช้ในการรดน้ำผักนะคะ ภายใน เจ็ด วันค่ะ ต่อหนึ่งครั้งค่ะ
อันนี้ก็จะดีกว่าปุ๋ยที่เราใช้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะมันเป็นน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจากธรรมชาติค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับฐานการทำน้ำหมักชีวภาพของเรานะคะ ก็ได้จบลงแล้วนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ให้ครูยานะคะ ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่าถ้าสมมติว่ามีประชาชนหรือนักศึกษาบุคคลทั่วไปที่สนใจนะคะ สามารถที่จะมาเอ่อเรียนรู้ได้ที่ไหนบ้างคะ
ค่ะก็สามารถเรียนรู้ได้ที่เพจกศนอำเภอแสวงหานะคะ หรือ inbox ได้ที่
เพจของกศนอำเภอแสวงหาของเรามีแอดมินสามารถตอบคำถามกับท่านที่แบบว่าอยากจะรู้วิธีการทำหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวรายชื่อชื่อเพจนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ข้างล่างนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูเข้าไปติดตามได้เลยนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราทั้งสามคนก็ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ